บันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการรถกระบะกับ Hilux REVO Caravan Trip บทพิสูจน์จริงระดับโลก ขับจริง หนึบจริง แกร่งจริง ในที่สุดทีมคาราวานก็วิ่งมาจนสุดแผ่นดินจีนที่เมืองคาชกา โดยผ่านทุกอุปสรรคและทุกสภาพพื้นผิวถนน ด้วยความทรหดอดทน ทั้งช่วงล่างและเครื่องยนต์ ก่อนจะเดินทางตามเส้นทางสายไหม มุ่งหน้าสู่ประเทศคีร์กิสถาน ผ่านซาลิทาส ชุมชนเล็กๆ แห่งทุ่งปศุสัตว์ขนาดมหึมา ท่ามกลางทุ่งหญ้าในหุบเขาสูง ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเลถึง สามพันห้าร้อย เมตร เมืองออส และมุ่งหน้าสู่เมืองทาสเคนต์เมืองหลวงของประเทศอุซเบกิสถาน ที่มีความหมายว่าเมืองศิลา คาราวานต้องวิ่งข้ามเขาที่โค้งสุดคดเขียว ทางค่อนข้างแคบและสูงชัน ท่ามกลางสภาพอากาศที่เบาบาง และแดดจ้าสลับฝนตก ในที่สุดทีมคาราวานไฮลักซ์รีโวก็ผ่านไปได้อย่างราบรื่น แม้ระยะทางจะสั้น แต่ก็เต็มไปด้วยอุปสรรค
พวกเราได้ผ่านอุปสรรคต่างๆนานาของทุกสภาพเส้นทางทุรกันดารทั้งความลื่นความร้อนของทะเลทราย ความชันของเอ่อเทือกเขา
สรุปได้เลยนะครับว่า Hilux REVO คันนี้หนึบทุกโค้งแกร่งทุกที่จริงๆครับ
และบททดสอบสำคัญในช่วงนี้คือ โค้งที่เต็มไปด้วยความลื่นของถนนเนื่องจากฝน
เมื่อวิ่งที่ความเร็วสูงแล้วก็เจอโค้งอะไรเงี้ยก็ยังให้ความมั่นใจในเรื่องการของการเกาะถนนนะครับ
แต่ Hilux REVO ทั้งขบวนคาราวานก็เอาอยู่เกาะทุกโค้งได้อย่างดีเยี่ยม และบททดสอบอีกบทหนึ่งของ Hilux REVO คือการที่ต้องวิ่งผ่านเส้นทางออฟโรดบนทุ่งหญ้ากลางหุบเขา ลาดชัน ขรุขระ และเปียกลื่นเนื่องจากความชื้น
ช่วงล่างแม้ว่าจะเป็นแหนบแต่ยังให้ความนุ่มนวลอยู่
แต่ Hilux REVO ก็ได้รับการพิสูจน์จริงว่าหนึบ แกร่ง พร้อมทุกอุปสรรค Hilux REVO ขับจริง หนึบจริง แกร่งจริง ต่อให้การเดินทางบนเส้นทางสายไหมจะมีอุปสรรครออยู่ Hilux REVO Caravan ก็พร้อมเผชิญ เพราะของจริงต้องพิสูจน์จริง
ไฮลักซ์ รีโว่ คาราวานทริป บทพิสูจน์จริงระดับโลก
มาร่วมอัปเดตทุก stage การเดินทาง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ กับ Toyota Hilux REVO ได้ที่ Toyota เว็บไซต์และ Facebook